ก็ ช่วงนี้ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลย เพราะว่าต้องทำงาน แต่ว่าเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูชีวิต วันหยุดหนึ่งวัน ในเมลเบิร์น แล้วก็วันนี้เดี๋ยวจะไปซื้อของเพื่อมาทำเค้ก ว่าจะทำบาสชีสเค้ก เพราะว่าเดี๋ยวตอนเย็นจะมีปาร์ตี้ที่บ้าน แล้วก็จะทำขนมหวานให้ทุกคนกิน แต่ว่าบาสชีสเค้กมันต้องทำล่วงหน้า เพราะว่ามันต้องแช่ตู้เย็น หลายชั่วโมงก่อนที่จะกินได้ ก็เดี๋ยวตอนนี้เก้าโมงครึ่ง เดี๋ยว กินอาหารเช้า กินกาแฟ แล้วก็เดี๋ยวจะเดินไป ไปซื้อของ เดินไปก็ประมาณสองกิโล แล้วก็แถวบ้านมันก็จะมี พวกแบบ คือบ้านมันอยู่ใกล้สถานีรถไฟใช่ไหม มันก็เลยมีทางที่เป็นลู่วิ่งที่ เลียบทางรถไฟไปอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวจะพาไปเดินดูบรรยากาศ ใน วันหนึ่งในหน้าหนาวในเมลเบิร์น วันนี้อากาศก็ประมาณ Hey Google what's the temperature today?
In Clayton South today, expect a high of fifty-four and a low of forty-six.
อ้าว Google ไม่ยอมบอกเป็นเซลเซียส กี่องศาแล้ว Google เซลเซียส เรากดดูเองง่ายกว่า วันนี้สิบสององศา มีเมฆเป็นบางส่วน ตอนนี้สิบ ตอนนี้สิบแต่เดี๋ยวสัก เนี่ยอีกสิบ สิบโมงเนี่ยก็จะสักสิบเอ็ดแหละ โอเค แต่ว่าไม่น่าจะ ก็คือหนาวแหละ แล้วก็ แต่ว่าไม่น่าหนาวมาก เพราะว่ามันยังพอมีแดดอยู่บ้าง เดี๋ยวจะพาไปเดินเล่นกัน แต่ว่าเดี๋ยวไปกินกาแฟก่อน จูฟู อาฟู Morning Morning เฮ้ยวันนี้ไม่วิ่งหนี วันนี้ไม่วิ่งหนีแล้ว เพราะอะไร ชินแล้วเหรอ อ๋อ
Yes, I don't want.
เป่าเป่า
Oh yeah.
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกลูก
One of each.
Yes ตอนนี้เรากินซาลาเปาก่อนนี่ซื้อมาจากร้านจีน ก็เอาไปทำในนี้ แล้วก็ทำกาแฟ คอนเทนต์วันนี้คือการ เดี๋ยวจะทำอันนี้กินอันนี้เสร็จปุ๊บ เดี๋ยวจะเดินไปซื้อของมาทำ บาสชีสเค้ก
Oh, okay.
จะเป็นการพาทุกคนไปเดินเล่นในเคลตัน <laughs> ฮ่องกงซูเปอร์มาร์เก็ต
Mm. Sounds good.
แต่ว่าวันนี้ฝนไม่น่าจะตกนะ
Uh, possibly.
Possibly means not sure.
Mm.
นี่กาแฟของเรา เราต้องรีวิวกาแฟด้วย เห็นบอกไม่รู้นะ
ก่อนรีวิวกาแฟต้องรีวิว coffee machine ด้วย
Buenos Aires Lungo นี่ Coffee Machine ที่หรูหรา นี่ คือการรีวิวกาแฟถ้าไม่มี Coffee Machine นี้มันจะ มันจะทำไม่ได้เรื่องของเรื่อง
ถ้าถ้าถ้าเราอยากได้ฟังก์ชันที่แบบมากับเครื่องอะใส่นมอะเรากดอันนี้อันเดียวเลยก็ได้มันจะเป็นเหมือนแบบคาปูชิโน่แบบมี froth ให้แล้วอะ
อ๋อ อันนี้คือเซลล์ขาย
อ่ะ
เสียงที่ทุกคนได้ยินคือเซลล์ ไม่แต่ว่าถ้าถ้าสมมติว่าปกติอะถ้าถ้าจะกดอันเนี้ยก็คือต้องกดแค่เอสเปรสโซ่ตรงนี้
อันอันนี้มันจะเป็นแค่กาแฟดำค่ะฝั่งนี้อ่าแล้วอันนี้เราจะทำอ่าอะไรอะ
ใช่
warm milk ต่อ
ลาเต้ และอันเนี้ยคือ
ก็
milk อย่างโฟม
ถ้าอันนี้ milk อย่างเดียวไงแต่ว่าอันนี้เป็น combination ของ
อ๋อ
milk กับ coffee เลย
milk กับ coffee
อืม
อ๋อ ก็คือไม่ต้องกดปุ่มทางซ้ายเลย
ถูกต้อง
เฮ้ย ลอง
ลองนี้ <laughs> Looks a lot nicer to be honest.
หรอไม่เคยทำ เซลล์ท่านหนึ่งอ่ะสมมติเรากดปุ่ม นี่ได้คอนเทนต์เลยอยู่บ้าน มันก็จะ heat up ก่อน ถ้าเนสกาแฟเข้านี่ได้แหละ อ๋อนี่ลาเต้มัคคิอาโต อ๋อ เรียบร้อย ให้ดูตอนมันทำ นี่เสร็จแล้วเหรอ เสร็จแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ นี่ลา เต้มัคคิอา
The only thing I didn't like is just is just too much froth for me.
โต้ อ๋อ นี่เดี๋ยวเราใส่กาแฟเพิ่มเองนิดนึง เพื่อความอร่อย อ๋อ กดเพิ่มได้ โอเค เสร็จแล้ว โทฟู งง งงเลย นี่คืออะไร งงใช่ไหมล่ะ This is a camera. อืม กาแฟ อืม But actually somehow it, it's different from when you
Yeah.
push the coffee button first and milk later.
Mm.
Because this one the foam is a lot, but the milk is not that intense.
Huh?
No, it's not, it's not the same.
Mm. Slightly different, yeah.
Mm. And the coffee is not very มันไม่เข้มข้นอ่ะ มันเหมือน มิลมัน
Because they only do one espresso shot.
อ๋อ but we push <laughs> a few times.
We get
<laughs> อ๋อ
we get a little bit extra. That's why.
อ๋อ true. That's Pisom's recipe. อันนี้ก็คือเป็นกาแฟที่ถูกกว่าการเอาไปกินข้างนอก <laughs> กล่องหนึ่งสิบแท็บเล็ตมีเอ่อราคาประมาณแปดดอลก็คือ ศูนย์จุดแปด เซนต์ ถ้าเราไปกินกาแฟข้างนอก แก้วละห้าดอล นมที่นี่ถังละ ถังสองลิตร ถังละประมาณสามดอล เพราะฉะนั้นอันนี้ถูกกว่าเยอะ แล้ว ซาลาเปา เดี๋ยวเราจะกิน อืม ร้อน อืมอันนี้เป็นคัสตาร์ด บัน นี่ อืมอันนี้อร่อย ตอนนี้กินข้าวเสร็จแล้ว เดี๋ยวไป เปลี่ยนชุด แล้วก็จะ ไปซื้อของ แล้วก็เดี๋ยวกลับมาทำขนม เดี๋ยวต้องทำเลย เพราะว่าไอ้ขนมเนี้ยมันต้องแช่ตู้เย็นประมาณสี่ชั่วโมง
Okay, yes.
เดี๋ยวเดินไปซื้อของ เดินไปกลับมาก็น่าจะสองชั่วโมง <laughs> เที่ยง
It's ten o'clock already.
<laughs> So come back, have lunch, and then <laughs> start cooking for dinner. <laughs> One day in Melbourne. Yeah.
Where did the time go?
<laughs> That's how you spend time off in Melbourne. <laughs> ตอนนี้ก็ พร้อมแล้ว นี่การแต่งกาย มีความย้อนแย้งเล็กน้อยเพราะว่า ข้างบนหนาวมากแต่กางเกงเป็นกางเกงช้าง แล้วก็ สิ่งที่เราจะขาดไม่ได้ก็คือ ถุงช้อปปิ้ง ถุงช้อปปิ้ง เดี๋ยวเอาไปสองถุงเผื่อไม่พอ ปกติก็ต้องพกสอง สองใบ เพราะว่าเดี๋ยวไม่พอ ไป พร้อม อ๋อ แล้วก็ขาดไม่ได้ หูฟัง หูฟัง ว่าเดี๋ยวจะไปเดินเล่นใช่ไหม ระหว่างเดินเราก็ฟังเพลงไปด้วยได้ นี่ เอามาแล้ว แดดร้อน แต่ไม่เป็นไร เรามีอุปกรณ์ในการเดินเล่น เฮ้ย ว่าว่า ก็คือพักหลังมาเนี่ยก็จะไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเยอะ เท่าสมัยตอนอยู่เมืองไทย เพราะว่า ตอนอยู่เมืองไทยก็เข้ายิมบ่อย อาทิตย์ละสามวันอะไรแบบนี้ ในช่วงที่แบบงานไม่ยุ่งนะ สามสี่วัน แต่ว่าพอมาอยู่เนี้ยก็ ขี้เกียจ เพราะยิมอยู่ไกล ถ้าตอนอยู่ไทยอ่ะยิมอยู่ข้างออฟฟิศเลย เลิกงานก็ไปหรือแบบไปยิมก่อนเข้างานได้ แต่พอยิมมันอยู่ไกลมันต้องขับรถไปเราก็แบบขี้เกียจ เพราะว่า มันหนาวด้วยแหละ พอหนาวปุ๊บเราก็ไม่อยากออกจากบ้าน ถ้าเรากลับมาแล้ว แล้วก็ มันก็มืดเร็ว พอเวลามืดเราก็ไม่อยากออก แต่ว่าก็จะอาศัยว่าแบบ วันหยุดก็จะ ออกมาเดินเล่น ก็คือเวลาไปซื้อของก็จะพยายามไม่ขับรถไป ถึงแม้ว่าร้านค้าจะอยู่ห่างจากบ้านประมาณ สอง สองกิโลได้ สองสาม สอง น่าจะสองกิโลครึ่งไหมอะ ไม่รู้เหมือนกัน ประมาณสองกิโล ซึ่ง สมัยก่อนถ้าออกไปวิ่งเงี้ย วิ่งไปถึง เฮ้ย ไม่ใช่สองปะ พอวิ่งไปกลับอะแปดกิโล เออ สี่ สี่กิโล สมัยก่อนถ้าไปวิ่งเนี่ย ไปสี่กิโลกลับสี่กิโลนะ ใช้เวลาประมาณ ใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้านาที สี่สิบนาที แต่ถ้าเดินเนี่ย มันก็น่าจะแบบคูณสองใช่ไหม เพราะฉะนั้นเดินไปซื้อของเนี่ย ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมง แต่ก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายไปในตัว แล้วอีกอย่างคือ ถ้าวันอากาศอย่างเงี้ย ที่แบบมีแดดบ้างอะไรเงี้ย เขาเรียกว่าแบบอากาศดีแล้วสำหรับเมลเบิร์น ฝนก็บางทีอาจจะตกแต่ว่า ถ้าแบบอากาศอย่างวันเนี้ยก็จะไม่ได้ตกหนักมาก น่าจะโอเค ก็ enjoy เออ ไปเดี๋ยวไปดูบรรยากาศ การเดินเล่น นี่ เป็นอย่างนี้ เนี่ย แล้วมันก็เป็นรถไฟ ทางรถไฟ แล้วมันก็จะมีทางวิ่งแบบทางจักรยานให้คนมา มาปั่นจักรยานหรือว่ามาเดินเล่นได้ ซึ่ง สมัยก่อนตอนมาวิ่งเช้าๆ ก็จะมาเช้ามาก หกโมงอะไรแบบนี้ แต่ตอนหกโมงอ่ะที่เนี้ยมันก็จะมืดอยู่ เออ ก็จะมีคนมาวิ่งอยู่บ้าง แต่ถ้ามาเวลาเนี้ยคนจะเยอะกว่า เพราะว่าต่อให้มีแดดแต่ว่ามันไม่ร้อน มันเย็นๆ เออ นี่ให้ดูคอสตูม จะบอกว่าแบบ การใส่กางเกงช้างมา เดินเล่นอย่างนี้ก็ไม่ไม่ใช่เรื่องที่ น่าทำนะ ในวันที่มันสิบองศาเพราะว่า ก็หนาวกัน <laughs> แต่ว่าเราต้องเดินตั้งไปกลับตั้งแปดกิโลหวังว่าแบบ เดินไปสักพักอาจจะอุ่นขึ้น แต่หนาวจริง เพราะมันลมลมแรง ได้ยินเสียงลมไหม ลมแรง กางเกงช้างก็คือ เหมาะกับประเทศเมืองร้อนนะ ไม่เหมาะกับ สิบองศา เห็นไหม มันก็จะมีนกมาเดินเล่นอย่างเงี้ย ไม่รู้เห็นป่ะในกล้อง นี่นก พอเราเข้ามาใกล้มันก็จะหายไป นี่ตรงนี้ก็จะเป็น ที่ให้หมามาวิ่งเล่น มันจะมีป้าย เนี่ยมันจะมีบอกว่าเป็น off leash area ก็คือแบบให้ น้องหมาวิ่งเล่นโดยไม่มีสายจูงได้เนี่ยก็จะมีคอกกั้นอย่างนี้ให้ เออ แล้วก็ ข้างๆก็จะเป็น ลานอเนกประสงค์มีสนามบาส ซึ่งเราก็มีบาสเกตบอลแต่เรายังไม่ได้เอามาเล่น เนี่ยก็มาออกกำลังกาย มาเล่นบาสเกตบอลตรงนี้ได้ ซึ่งถ้าแบบตอนเย็นๆก็จะมีแบบแก๊งประจำเขาก็มาเหมือนกัน แต่ว่าคนไม่เยอะเท่าที่เมืองไทยนะ เออแบบมันก็เหมือนผลัดกันเล่น แล้วจริงๆมันเล่นได้ทั้งวันแหละอากาศแบบเนี้ย นี่ แล้วถ้าเราเดินไปอีกตรงโน้นนะมันก็จะมีอีกสนามบาสอีก หนึ่ง ตรงนั้นมีอีกน่าจะสอง สองคอร์ตมั้ง จริงๆที่เมลเบิร์นนี่ถือว่าเรื่อง ความปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยบนท้องถนนนี่ค่อนข้างสูง เพราะว่าเขาก็จะมีจำกัด ความเร็ว เออ แล้วไม่ได้จำกัดปลอมๆจำกัดจริงๆ เนี่ยไฟเขียวอย่างนี้ก็เดินได้อย่างนี้ แล้วเราก็เดิน ตามไฟมันก็ปลอดภัย แล้วก็ที่ชอบนะ คือเขามีอย่างนี้เว้ย คือเขามีอุปกรณ์ในการ ซ่อมจักรยาน เห็นไหมเนี่ยเขาบอกเลย บอกว่าอะไร Deluxe Public Works Stand ก็คือ hang bike by the seat on top of the tube scan for repair help เนี่ยคือมาซ่อมจักรยานตรงนี้ได้ มีอุปกรณ์ทุกอย่างทั้งหมด อ่า เลิศนะ แต่ว่ายังไม่เคยทำ เนี่ยมีที่สูบลมด้วย เออ เลิศปะนี่ Bike Repair Station ชอบมาก อยากให้เมืองไทยมีแบบนี้บ้าง แต่ก่อนอื่นเราต้องมีทางจักรยานเนี่ย <laughs> แล้วก็นี่สนามบาส แล้วก็มีสนามบาสอีกอันนึงตรงนู้น เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวไว้วันไหนว่างๆจะเอาบาสเกตบอลมาเล่น เล่นคนเดียวก็ได้ไม่เป็นไร อันนี้เป็น อนุสาวรีย์แอนแซก นี่มันเป็นแบบ ที่ระลึกของทหารผ่านศึก นี่บ้านแถวนี้มันก็จะแบบประมาณนี้ อย่างชิลเห็นปะมีคนมานั่งตรงระเบียงไม่รู้เห็นเปล่าไกล แต่แบบมีคนมานั่งตรงระเบียงอ่ะเห็นปะอากาศมันดี ชิล นี่รถไฟ รถไฟ ปกติถ้าอยู่ที่นี่ก็ทำกับข้าวกินเอง มันก็จะถูกกว่ามากๆ สมมติว่า เราซื้อผักซื้อนู่นนี่นั่น ห้าสิบดอล เราก็กินได้หลายมื้อ เออ หลายคนด้วย กินได้หลายคน สองสามมื้อ สองสามคน สามมื้อเงี้ย ก็ประหยัดไปเยอะแล้วใช่ไหม แต่ว่าถ้าเราไปกินข้างนอกอะ ของอาหารที่ถูกอะ ก็คือ สิบห้าดอลอะไรอย่างเงี้ย หนึ่งคน สิบห้าดอล สมมติกินสามคนหนึ่งมื้อมันก็ สี่สิบห้าแล้ว เพราะฉะนั้นถ้า มีเวลาเราก็จะทำกับข้าวกิน แต่ถ้าเราไม่มีเวลาเราก็ไปซื้อกินนั่นแหละ <laughs> พูดทำไมก่อน เออ มันก็จะเป็นกราฟฟิตี้ แล้วก็มันจะมีทางแคบๆที่สวยงาม เดี๋ยวจะโชว์ ชอบมากทางนี้ เพราะว่าเขาจะวาดภาพบนกำแพง ที่สวย นี่สวยไหม เป็นอย่างนี้ นี่มันก็จะมีกำแพงสวยๆแบบนี้ชอบมากตรงนี้มุมนี้เลิศที่สุด นี่สองข้าง นี่เห็นไหม เป็นไงเมลเบิร์น City of Art ไหม นี่ถึงแล้วร้านค้าก็จะตรงโน้นค่ะ ก็คือถ้า ไฟคนเดินยังไม่เขียวแล้วเราข้ามอ่ะเราไม่โดนตำรวจจับนะแต่ว่ามันแค่ไม่ปลอดภัย อันนี้ก็แบบเป็น Japanese Cafe ที่แบบยุ่งมากเลยวันหยุดก็เลย เดี๋ยววันไหนต้องมาลอง ฮ่องกงซูเปอร์มาร์เก็ตก็จะเป็นร้านที่เรามาซื้อ พวกแบบ Asian grocery แบบของเอเชียขนมอะไรบ่อยๆแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราจะไป Coles เราจะทะลุนี้เข้าไปเลย เราก็จะมาซื้อของที่ Coles ก่อน เพราะว่าเราจะทำเค้ก อืมได้ของมาแล้วจาก Coles ตอนนี้ก็ ซื้อของเสร็จแล้วเดี๋ยว จะเดินกลับบ้านตอนเดินกลับจะไม่ได้ ไม่ได้ถ่ายแหละเพราะว่า ของเยอะมาก แล้วก็แบบหนักด้วยเพราะว่ามี นมและเครื่องดื่ม น่าจะแบบสามโล และอื่นๆครีมชีส เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะไม่ได้ถ่ายแต่ว่าเดี๋ยวจะกลับไป ถ่ายอีกทีตอน ตอนทำเค้กเลย เราจะดูกันว่า ฝีมือการทำเค้กของเราจะยังใช้ได้อยู่หรือเปล่า ไปครับ เดินมาครึ่งทางแล้ว เหนื่อยมาก ไม่ได้เหนื่อยหรอกเมื่อย ของหนักมาก น่าจะเดินอีกสัก สิบนาที ถึงบ้านแล้วก็จะเริ่มทำเค้ก อากาศดีไหมสวยงาม